บาทเนี่ยอนุโมทนาสาธุนะครับ อนุโมทนาสาธุถึงถึงกันห้า
อันนี้มูลนิธิ
ห้าไตร
พี่เขานั่งเฝ้าอยู่
ศักดิ์สิทธิ์
หลวงพ่อจำนงเจอยัง
ลอดช่องกับที่สุด
ไม่เอามาไม่เพิ่งจะเขียนอยู่ในมือเนี่ย มาติดแล้วใช้ใช้จำนงนี้แน่นะดีมาถามผู้หรือไงว่าไม่รู้ผมไม่รู้เขาหรอก
หึ
มันไม่มันไม่ได้ลงไม่ได้เรือแล้วเขามาเติมให้ที่ไม่พอ คือ ผมนะมาก่อนปรารถนาดีเหมาะตรงนี้ทำเลดีกูดึงออกเอาหม้อไปนั่งทำผมไปเจอมันกล้องทำได้ เอาหม้อไปนั่งทำมันก็ปวดหัวผม
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
หรือถ้าพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความประสงค์
ผู้คนหลั่งไหล
จะให้พบ
มา ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพของอดีตเจ้าวาดวัดพระปรางกันนะคะตอนนี้
นะครับในการ ขอความสัมภาษณ์ หรือก็มีการสมาธิ
มีการเลี้ยงโรงทานทั้งหมดห้าสิบโรงทานนะคะ เยอะแยะมากมาย
นะ ให้พี่น้องเรียนเชิญนะครับตรงนี้ นะครับ เช้า แล้วก็เรียนเชิญให้ พระนะครับขอให้ในวันเป็นที่ นะครับ พี่น้องทุกท่านเนี่ยที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวร ที่เป็น ทุกอย่างเลยนะพี่น้องจ๋ายกผ้าไตรจีวรทุกอย่างเลย ให้ในให้ให้ให้ที่นะครับยังไงก็ยัง
หึ
หมดแล้ว
มีถุงมาอ่ะมีถุงมา
เลยท่านมีผ้าจากผ้าแต่ได้ รวมกันแล้วก็หรือว่าทำให้ที่พระก็เป็นไป
ผัดไทย
ต้องการสาธุสร้างถนน อยากให้กับใครทำมา พระคุณใครมีใครตั้งใจทำมา แต่ละคนแต่ละท่านมีบุญไม่เหมือนกัน บุญมากบุญน้อยต่างมากต่างน้อยแล้วแต่เรา นะ ดำเนินชีวิตมาทุกวัน เราข้ามาได้ก่อนข้าจะร้อยตรงนี้จะมาเปลี่ยนมาเทียบกันจะอะไรได้กันจะมาแต่ว่าของ ต้องมา เป็นอยู่ นะ
หนุ่มน้อยปิ้งข้าวจี่นะคะ
อนุโมทนา
ข้าวจี่มาจา
นะครับ ได้หลวงพ่อ
กวัดเพชรมงคลนะคะ
ได้ถึง
นำโดยพระประหลัดยิ้ม
ฝากเป็นพระ
อะไรอ่ะ
ที่ทำบุญถวายพระไตรเป็นเจ้าภาพพระไตรแบบสี่คุณ
อ่านนามสกุลไม่ออก ประภา
ห้าร้อยบาทกราบอนุโมทนากับคุณ เป็นราชา คุณพิสุทธิ์พร้อมครอบครัวอีกหนึ่งพันบาทกราบอนุโมทนาสาธุพี่น้องทุกท่านเลยนะพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐ
ข้าวจี่
พรใดที่ว่าดีขอให้ได้
เขา
พี่กับน้องทุกท่านเลย
เขาอะไรนะจุ่มไข่ก่อนนะคะ
ท่าน
ก่อนปิ้ง
มีจิตศรัทธาที่เรียนที่ได้บอกว่ามีศรัทธาแล้วในพระเรา เราจะสามารถเราจะทำน้อยแต่เพียงใดขอให้เรามีศรัทธาในตัวพี่น้องให้เรามีศรัทธาไว้ จึงได้บอกว่าศรัทธาความเชื่อด้วยตั้งมั่นเลย เรามุ่งมั่นในสิ่งที่เขาปรารถนาแล้ว บอกว่าให้พวกเราก็ทำกัน อิทิปิโสบารมีอิติปิโสคุณงามความดีของเราดี
ไปเดี๋ยวเราไปดู
บารมีของเรา
ไอ้อะไรนะ
หนึ่งร้อยบาทก็เป็นบารมีของเราเป็นบุญของเรา
น้ำแข็งใสกันต่อ
พันบาทห้าร้อยบาทก็เป็นบารมีของเราเป็นทรัพย์ของเราทั้งนั้นเลยนะเป็นทรัพย์ของเราทั้งนั้นเลยเราใส่ใจตั้งใจเป็นความทำตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็น นะสิ่งลี้ลับท่านมองเห็น เขามองเห็นเรานะพี่น้องเขามองเห็นเรา
ของฟรีใครๆก็อยากกินเนาะ
เรามองไม่เห็นเขาแต่เขามองเห็นเรา
โห ถ้าเสียตังค์ขายดีอย่างนี้นะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สงสัยจะรวย
ในสากลโลกนี้มีจริงนะพี่น้องมีจริงนะครับนะนี่จึงได้บอกว่าศรัทธาความเชื่อนี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์บาปบุญคุณโทษมีจริงจ้ะนะมีจริง